ศรีสวัสดิ์ District Agricultural Extension Office Presentation.
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการความรู้ เค เอ็ม Action Plan ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ความรู้เรื่องการเกษตรยั่งยืนวิถีธรรมชาติ การผลิตทุเรียนวิถีธรรมชาติ นายวิรัตสวัสดิ์คณาเจ้าของสวนทุเรียนหมู่ หก บ้านดงสลาว ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เกษตรกรสวนนี้ผลิตทุเรียนโดยไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่เริ่มปลูกดูแลรักษาบำรุงต้นจนถึงการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งสวนลุงแดงจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม และมีอายุการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังวันดอกบาน การผลิตทุเรียนวิถีธรรมชาติคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความรู้ความอดทนการสังเกตและการปรับตัวอย่างต่อเนื่องดินที่มีชีวิตและการสร้างสมดุลในระบบนิเวศคือหัวใจสำคัญแม้จะมีความท้าทายในช่วงแรกแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือทุเรียนที่มีคุณภาพรสชาติดีปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งนำไปสู่ความยั่งยืนของเกษตรกรและทรัพยากรธรรมชาติ การใส่ปุ๋ยถั่วพันธุ์พื้นเมืองสามารถตรึงไนโตรเจนบำรุงดินดูแลรากทุเรียนสร้างอาหารภายในแปลงหมุนเวียนสร้างธาตุอาหารให้กับพืชตามธรรมชาติ การเก็บเกี่ยวเป็นกระบวนการตามหลักการปกติการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวให้ต้นทุเรียนปรับสภาพตัวเองหลังการเก็บผลผลิตโดยไม่มีการตัดแต่งกิ่งการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชการใช้ศัตรูธรรมชาติส่งเสริมให้มีสัตว์หรือแมลงที่เป็นศัตรูธรรมชาติของแมลงศัตรูพืชเข้ามาอาศัยในสวนเกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์ การจัดการวัชพืชตัดหญ้าโดยใช้เครื่องตัดหญ้าข้อแข็งตัดให้เหลือต่อวัชพืชประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร และใช้วิธีถอนวัชพืชอื่นๆออกไปจากแปลงภายในทรงพุ่มทุเรียนจะใช้เคียวเกี่ยววัชพืช หลีกเลี่ยงการถอนเพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนรากทุเรียนโดยเฉพาะผิวหน้าดิน ลุงวิรัตเลือกวิธีปลูกพืชตระกูลถั่วพร้อมกับการปลูกทุเรียนโดยจะปลูกพืชตระกูลถั่วระหว่างแถวไม้ผลตามขอบแปลงจากนั้นเมื่อถึงระยะออกดอกให้ตัดหรือถอนต้นถั่วมาทำปุ๋ยหมักหมุนเวียนในพื้นที่
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ ลงมาติดตามเยี่ยมเยียนแปลงเกษตรกรที่วิรัตนะคะ นี่คือเกษตรกรตำบลด่านแม่แฉลบ
ครับ
หมู่อะไรนะคะ
หมู่หกครับ
หมู่หกตำบลด่านแม่แฉลบที่เขาปลูกทุเรียนแบบวิถีธรรมชาติค่ะ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ปล่อยให้ทุเรียนอาศัยวิถีชีวิตนิเวศธรรมชาตินะคะ ใช้ระบบนิเวศในแปลงจัดการควบคุมตัวเอง
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยเดินไปดูทุเรียนใหญ่มาแล้ว เริ่มมีดอกหลายรุ่นแล้วนะคะ บางต้นมีผลอ่อนแล้ว แต่ว่าต้นนี้เดินมาเจอแล้วถามพี่เขาว่าเนี่ย ทุเรียนเป็นใบจุดเนี่ยค่ะเนี่ยใบจุดอย่างเงี้ยเต็มเลยพี่เขาบอกว่า เดี๋ยวทุเรียนมันจะหายเอง อ่า เดี๋ยวพี่วิรัตลองลองพูดที่ว่า
ใช่ให้เอง
ทุเรียนเป็นอะไรนะ
เป็นใบจุดนั้นก็คือคือว่ามันธรรมชาติของมันเดี๋ยวก็สลัดทิ้งก็ใบขึ้นมาตัวเก่าเอง
อ่าคือ
เป็นจุดเป็นจุดนี่นะ
แนวคิดของพี่เขาบอกว่า ทุเรียนมันมันเป็นใบจุด เดี๋ยวมันก็หายเอง
ครับ
คือเป็นเองหายเอง
เป็นให้เอง
ทุเรียนจะรักษาตัวเองได้โดยธรรมชาติด้วยกลไกในต้นทุเรียนเอง
ใช่ครับ ครับ
นี่คือแนวคิดการทำการเกษตรของพี่วิรัตนะคะ เนี่ยก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ เหมือนกับทำเกษตร โดยใช้วิถีธรรมชาติ คือเกือบจะเป็นอินทรีย์เลยนะคะ เนี่ยดูในแปลงนะนี่คือทุเรียนเล็ก ปลูกร่วมกับมะละกอ ถามว่ามะละกอมีเพี้ยไหม พี่ก็บอกว่ามี แต่ก็ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี มะละกอก็โตได้ด้วยวิถีธรรมชาติแสดงว่าดินแถวนี้นะคะ
ใช่
ดินตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอเนาะด้วยการทำการเกษตรกำจัดวัชพืชทุกฤดูกาลรอบหนึ่งก็กำจัดครั้งหนึ่งปุ๋ยก็กลับลงไปในดินพี่ก็ไม่เคยเผาด้วยนะคะ
ครับ ไม่เคย
ทำให้ดินของเรามีชีวิตเนาะ
ครับ
มีจุลินทรีย์ในดินช่วยย่อยสลายในดิน
ก็ ใช่ ก็ตายหญ้าหญ้าพวกนี้แหละเนี่ยพอมาแห้งก็เป็นปุ๋ยหมดเลยเนี่ย
อ่าก็คือพี่เขาเข้าใจเนาะว่าต้นไม้พอมันย่อยสลายแห้งไปแล้วก็คือกลายเป็นปุ๋ย
หญ้าเนี่ย
ในสวนทุในสวนทุเรียนก็มีถั่วคลุมดิน เป็นพืชคลุมดินที่เพิ่มปุ๋ยไนโตรเจนให้กับแปลงทุเรียนได้อีก อีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้คือ คือการทำการเกษตรโดยแบบว่า ต้นทุนมีแค่ระบบน้ำนะคะ ที่เห็นเนี่ยกำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถามแล้วเนี่ยทุเรียนขายปีที่แล้วได้เท่าไหร่บอกไม่ได้คิด
น่าจะ ไม่ได้คิด
ได้แต่ยิ้ม คิดให้เลยนะคะกำไรอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนอะไรระบบน้ำอย่างเดียว
ใช่บนน้ำอย่างเดียว
ค่าไฟมีไหม
ถ้าไฟน้ำมีอยู่ป่าน้ำนะ
อ่า ก็มีค่า ค่าจัดการก็คือเรื่องระบบน้ำอย่างเดียวนะ ค่าแรงก็ไม่มี ทำเองทุกอย่าง
ก็บางทีค่าแรงก็จ้างเขาบ้านเล็กๆน้อย
อืม ปีนึงอาจจะไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำ
ๆไม่ถึงหรอก
เนี่ยเห็นไหมขายทุเรียนได้เท่าไหร่แสนห้า ยิ้ม อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้เนาะรู้ว่าเกษตรกรแปลงเนี้ยกำไรเต็มที่แน่นอนนะนี่ก็คือเกษตรกรต้นแบบเนาะให้คนอื่นได้มาเรียนรู้ได้ว่าวิธีการจัดการสวนทุเรียนของที่นี่นะคะ ถึงเราจะไม่ใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชหรือว่ากำจัดโรคแมลงด้วยแนวคิดของพี่เนาะทุเรียนมันป่วยเองมันก็หายเองมันต้องสู้
ใช่หายเอง
สู้ด้วยตัวเองได้
ได้
เหมือนคนเนาะ